สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันตูนสิริกัญญาบุญเป็งและรายการคุยเฟื่องเรื่องสหกรณ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ บทบาทภารกิจสำคัญของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปาง ไม่เพียงแต่ให้คำแนะนำส่งเสริมสหกรณ์เท่านั้น เรายังมีบทบาทในการแนะนำส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรภายในจังหวัดลำปางอีกด้วยค่ะ และวันนี้พี่มดพิธีกรภาคสนามของเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เวียงตาล และกลุ่มแห่งนี้นะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราตามพี่มดไปดูกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมเจ้า ตอนนี้มดก็อยู่ตีสวนของลุงเจริญอินสวนนะเจ้า คณะกรรมการของกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เวียงตาล เอว่าแต่บัดเดี๋ยวนี้เจ้าของสวนเปิ้นไปไหนแน่เจ้า งั้นเดี๋ยวเราไปตัวเสาะหาเปิ้นกันเนาะ สวัสดีเจ้าลุงเลิน
ครับ
ลุงเลินกำลังย่างอย่างอยู่ในค่ะ
ครับ กำลังเก็บผักอยู่ครับ
เจ้าพักกันอย่างเจ้า
ผักกาดจอนเอาไว้
อากาศจอน
ต้มทำกับข้าวแมลงครับ
เจ้าเอาไว้ย่างของกินแมลงนี้เนาะ
ครับเอาไว้
แล้วก็ผักนี่ ลุงเลินปลูกคนเดียวเลยก็
ครับผักปลูกคนเดียวครับใจมูลมูลสัตว์เป็นปุ๋ยมันครับ
เจ้า อ๋อเป็นปุ๋ยเนาะใจปุ๋ยใจปุ๋ยมักคือคือปุ๋ยนี่เขาเขาทำเองเลยมันก็เจ้า
ครับ ครับ ทำเองครับ
เจ้า งั้นแสดงว่าเขาปลูกคนเดียวจะอยากแสดงว่าจะต้องปลอดสารพิษแน่นอนเลยมันก็ค่ะ
ครับเพราะว่าใจเขาใจปุ๋ยมูลสัตว์ของเขาที่เขาเลี้ยงเนี่ย
เจ้า เจ้า
ลุงจะปีหนึ่งลุงจะเอาออกมาใส่ผักพืชผักสวนครัวเนี่ย เขาบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยละ
เจ้า อืม
ทำเอาใส่หญ้าใส่ ผักอย่างสปะที่อย่างลุงหันลุงจะปลูกทั้งหญ้าเนเปียหญ้าแพงกุล่าแฝก
เจ้า
ครับ ลุงจะปลูกไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์
เจ้า เจ้า แล้วก็แล้วเป็นจะใดมาจะใดกลุ่มถึงได้มีการทำเกษตรผสมผสานแบบเนี้ยเจ้า
ครับเพราะ วิถีชีวิตของคนเมืองมันถึงทำเจียครับ
เจ้า
ทำเกษตรผสมผสาน เพราะว่า เขาอยู่บ้านนอกก็ต้องทำที่มันจะ
<coughs> เจ้า
เขาลดต้นทุนครับ
ลดต้นทุนเนาะ
ลดต้นทุน
มันมีการลดต้นทุนต้นทุนอย่างใดพ่องเจ้าตีตีตีลุงปลูกผักเจ้า
ครับเพราะว่า เขาทำเองเขาบ่ได้ไปซื้อ
เจ้า
เอ่ออย่าง
ทำเองเจ้า
ครับ อย่างปุ๋ยเขาก็เอามูลสัตว์เขามาทำหมักไว้
เจ้า
ของพื้นบ้านนี่มันมีหลายอย่างครับ
เจ้าเจ้าแล้วก็เกษตรผสมผสานตีในกลุ่มเฮาเนี่ยกันเนี่ยเนาะมีปลูกผักอย่างเดียวกะหรือว่ามีอย่างอื่นตัวลุง
ครับ เรามีปลูกผัก
เจ้า
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด
หมู เจ้าเจ้า
เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแทบจะทุกอย่างครับเลี้ยงปลา
เจ้า เจ้า โอ้มีมีปลูกผักเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดมีหมดเลยเนาะก็เป็นเกษตรผสมผสานหมดเลยเนาะแล้วก็ลุงคิดว่าวิถีชีวิตแบบเนี้ย
อย่าง ครับ เลี้ยงหมู ครับเลี้ยงไก่ ครับ
มันช่วยให้ส่งเสริมชีวิตของ ของสมาชิกเนี่ยเปิ่นดีขึ้นอย่างใดพ่องเจ้า
ครับเราบ่ต้องไปซื้อกินละ
เจ้า
ถ้าอยากก็เอา
หาเองเลยในสระเลย
ในสระครับ หาเอง
ผักก็เด็ดจากสวนเฮาเลยเนาะเจ้าเนาะ
ครับ ผักก็เด็ดจากสวนเขาเลยเพราะว่าปลูกไว้ทุกอย่าง
เจ้า เจ้าเนี่ยเองทำเองหมดเลยทุกอย่างเจ้า
ครับ ครับ เองทำเอง ครับ
เจ้าเห็นจะอี้เนอกหมดก็อยากมีตีสักไห่หนึ่งเนาะไว้เนี่ยเกษตรผสมผสานอย่างลุงเจริญเนาะ
<laughs>
งั้นจะได้วันนี้แรงนี่ลุงเจริญเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเย็นหมดกับทีมงานได้ก็เจ้า เดี๋ยวเฮาก็เก็บผักตำเนี้ยไปเนี่ยของกินแรงกันเนาะลุงเนาะ
ได้ค่ะ <laughs> ครับครับครับ ครับครับ
เจ้า
ส่วนหนึ่งที่ทำให้กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เวียงตาลประสบความสำเร็จในด้านการบริหารจัดการกลุ่ม เกิดมาจากการนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาปรับใช้ในการดำรงชีวิต ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ใช้เกษตรแบบผสมผสานลดต้นทุนการผลิต ทำให้กลุ่มสามารถดำเนินชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นในปัจจุบันกลุ่มยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปาง ศาลากลางจังหวัดชั้น สาม หรือโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ สาม สาม ถึง สี่ ค่ะ ทุกวันในเวลาราชการ พบกับตูนและรายการคุยเฟื่องเรื่องสหกรณ์ได้ใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
ด้วยความหวัง